السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นขอให้เราและท่านทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺต่อบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิมติซาลุลอาวามิร ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลา ทรงบัญญัติใช้อย่างสุดความสามารถ วัจตินาบุนนาวาฮี และห่างไกล จากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงบัญญัติห้ามอย่างสุดความสามารถเหมือนกัน อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเราต้องชุกรอัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เนียมัตเราที่ยิ่งใหญ่ ยังให้เรามีลมหายใจเข้าออก มาร่วมฟังเรื่องราวของศาสนา อัลฮัมดุลิลลาห์ถือว่าเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลายๆท่านที่เขาหมดโอกาสแล้ว หลายๆท่านที่เขายังมีโอกาสแต่เขายังอัลลอฮฺตะอาลายังไม่ฮิดายะห์แก่เขา พวกเราถือว่าได้รับเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านเคารพรักทุกท่านครับ ในเดือนนี้เราและท่านทั้งหลายได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นเดือนรอบิอุลอาวาล เป็นเดือนเกิดของท่านนบีท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านที่เคารพรักทุกท่านครับ เราและท่านทั้งหลายถ้าเรารู้ถึงประวัติของท่านนบีท่านนบีนั้น ได้ เสียพ่อกำพร้าพ่อตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา กำพร้าแม่ ตอนอายุหกขวบต้องมาอยู่กับปู่ ต้องมาอยู่กับลุง ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากหนังสือหนังหาก็ไม่ได้เรียน ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านที่เคารพรักทุกท่านครับ แต่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เป็นผู้นำของมนุษยชาติ อัลเลาะห์ตะอาลาอิลฮามให้หลายๆอย่างฮิดายะห์ให้หลายๆอย่าง ให้เป็นเด็กที่ดีให้เป็นเด็กขยัน ให้เป็นแนวทางให้เป็นแบบอย่างที่ดีท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านเคารพรักทุกๆท่านครับ ในเดือนรอบิอุลอาวาลนี้ ขอให้เราและท่านทั้งหลาย ศอลาวาตให้กับท่านให้มากๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าไง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู ศอลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา โอ้บรรดาศรัทธาชนทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายนั้นจงศอลาวาตให้กับท่านนบีให้มากๆแล้วก็จงขอความสันติ ให้กับท่านนบี ให้มากๆเพราะว่าอะไรท่านพี่น้อง ไปวันกิยามะห์เนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลา จะให้ท่านนบีเนี่ยชะฟาอะห์ บุคคลที่ทำการ กล่าวศอลาวาตกับท่านนบี ในหนังสือซาร์กอวีได้พูดไว้ในเรื่องของการชะฟาอะห์ ตัวฉันเองจะยกสัก ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้กระชับกับเวลา ประการแรกที่นบีจะทำการชะฟาอะห์นบีจะชะฟาอะห์ อุมมะห์ ตั้งแต่ ยุคตั้งแต่ท่านนบีอาดัมจนกระทั่งอุมมะห์คนสุดท้าย ให้ได้รับการสอบสวน ที่รวดเร็วที่สุด เพราะว่าวันกิยามะห์เนี่ยพวกเราต้องฟื้นคืนชีพแล้วไปรวมกันที่ทุ่งมัสยิดเพื่อที่จะรอ รอการสอบสวน วันหนึ่งเนี่ยของเดือนของในโลกอาคิเราะห์ในวันกิยามะห์เนี่ย หนึ่งวันเนี่ยเท่ากับซาริบุตฮนหนึ่งพันปี หนึ่งวันนะ ในวันกิยามะห์เราจะรอคอยกันยาวนานนะ แต่ สำหรับคนที่ศอลาวาตกับท่านนบี อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้นบีนะชะฟาอะห์ให้เขาได้รับการสอบสวนที่รวดเร็ว ไม่ต้องไม่ต้องรอนาน ประการที่สองนบีจะชะฟาอะห์จะช่วยเหลือคนที่ถูกตัดสินไปแล้วว่าจะต้องลงถูกนะลงโทษในนรกนบีจะชะฟาอะห์ช่วยเหลือเขาให้พ้น จากการลงโทษ อันนั้นที่เขาได้ถูกตัดสินไปแล้ว ประการที่สามนบีจะชะฟาอะห์จะช่วยเหลือคนที่ลงไปอยู่ในนรกแล้วลงไปแล้วนบีชะฟาอะห์ให้เขาพ้นจากการอาซาบในขุมนรก นี่สำหรับคนที่ศอลาวาตนบี ส่วนประการที่สี่นบีจะชะฟาอะห์ กลุ่มชนที่เขาได้เข้าสวรรค์แล้วเอ้า เข้าสวรรค์แล้วนบีจะชะฟาอะห์ทำไมล่ะ เขาอยู่สวรรค์ชั้นต่ำนบีจะชะฟาอะห์ให้เขาอยู่สวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไปอีก ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นไปอีก นะ เขาเรียกว่าไงชั้น first class เออชั้นที่ดีที่สุด ชั้นที่ได้รับความสะดวกสบายมากที่สุด ประการสุดท้าย ท่านนบีจะชะฟาอะห์กลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้นะเข้าสวรรค์ โดยที่เขาไม่ต้องถูกสอบสวนเลย เขาได้รับความสะดวกสบายในการนะเข้าสวรรค์ ไม่ต้องรอการสอบสวนแล้ว ได้เข้าสวรรค์เลยนี่ สิ่งที่ เป็นการช่วยเหลือของท่านนบีสำหรับบุคคลที่ศอลาวาตกับท่านนบี เวลาเราได้ยินอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดกันเราต่อท้ายสั้นๆศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะไรแค่นี้แหละนบีบอกว่าไงมันศ็อลลาอะลัยยะศอลาตันวาฮิดะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัสรอน ใครก็ตามที่ทำการศอลาวาตบนฉัน ครั้งเดียวอัลลอฮฺตะอาลาจะ ทำการศอลาวาตให้กับเขาทั้งสิบครั้ง ศอลาวาตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ในที่นี้ก็คือยะนีมัมบารีรอห์มะอัลลอฮฺอะตัสยอ นะ ซะปุลรอห์มะ คืออัลลอฮฺตะอาลาจะ ให้ความเมตตาเขาถึงสิบความเมตตาด้วยกัน สำหรับคนที่ศอลาวาตเพียงครั้งเดียวนะ ศอลาวาตเพียงครั้งเดียวถ้าเราศอลาวาตมากขึ้นเราก็จะได้รับรอห์มะห์จากอัลลอฮฺตะอาลามากขึ้น ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านที่เคารพรักทุกท่านครับสุดท้ายคุตบะห์ในวันนี้ ขอให้เราและท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่จะทำอามัลอิบาดะห์ เป็นเสบียงให้กับตัวเราในวันที่เราจะกลับ ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยิ่งไปกว่านั้น ให้เราและท่านทั้งหลายขยันศอลาวาตกับท่านนบีเพื่อที่ท่านนบีนั้นจะได้ชะฟาอะห์เราในวันที่เราไปรวมกันที่ทุ่งมัชชัร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิละศอลิฮันฟะลินัฟซิฮิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحياة اللهم اجعلنا من أهل الهداية اللهم اجعلنا من أهل الطاعة اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة بما ربك منا يا الله يا مولانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفرنا شر الكاذبين، اللهم اغفرنا شر الحاسدين، اللهم اغفرنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين، واكرمنا برؤية جمالك يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.